สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลย์วันเสาร์นะครับ มาเลย์วันเสาร์ของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับวันนี้ก็เป็นวันสีม่วงนะครับวันเสาร์นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปเลย สำหรับมาเลนะครับจะมีเฉพาะวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับพุธเสาร์อาทิตย์นะครับออก 6 โมงเย็นนะครับถึง 6 โมงครึ่งของทุกๆวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางไปเมื่อวานเลยให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ90นะคู่กับ1 2 3นะครับเลขสูงคู่กับเลขต่ำนะ9009จดไปเลข3นี้9119 9229 9339 9449 9559ด้วยก็ได้นะ0110 0220 0330 0440 0550ก็ได้นะครับแล้วก็0011 99นะครับเขียนผิดนะ0099นะครับนี่นะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับสายรูดสายวิ่งก็เน้นที่9กับ0นะรูดวิ่งนะครับ สายวินก็9 0 1 2 3 4 5เรียงกันไปเลยนะครับนี้นะ มันจะเบิ้ลหรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่คิดว่าไม่เบิ้ลก็ไม่ต้องเอานะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับตามนี้ครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆๆครับ สวัสดีครับ